ศึกชิงเก้าอี้ท้องถิ่น วัดกระแสนิยมพรรคการเมือง เตรียมดันท้องถิ่นรูปแบบพิเศษ เข้าสู่โค้งสุดท้ายของการรณรงค์หาเสียงของผู้สมัคร ที่ต้องยุติการหาเสียง 18 นาฬิกาของวันนี้ หมาก็จะหยุดเห่าสำหรับการหาเสียงเลือกตั้งนายกอบต.จำนวน 5,329 แห่ง และสอบต.หมู่บ้านละ1ของแต่ละอบต.การเลือกตั้งครั้งนี้จะเกิดการเปลี่ยนแปลงหรือไม่ขึ้นอยู่กับประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งในแต่ละแห่ง โดยมีหลายปัจจัยเป็นตัวกำหนดแพ้ชนะ ปัจจัยหนึ่งคือกระสุนดินดำที่น่าจะยิงกันพรุนไปแล้วในช่วงสัปดาห์สุดท้ายนี้ การเลือกตั้งท้องถิ่นขนาดเล็กอย่างอบต.ทั้ง 5,329 แห่ง ระหว่างผู้สมัครเก่าที่ครองอำนาจมากกว่า 8 ปี ตามคำสั่งคสช.ที่ 85/2560 ในขณะที่ผู้สมัครใหม่ที่จะนำเสนอนโยบายเพื่อนำไปสู่การเปลี่ยนแปลง Change We Believe in ก็ต้องมียุทธศาสตร์ ยุทธวิธีในการนำเสนอเพื่อเรียกร้องความสนใจจากเจ้าของสิทธิ์ แต่ทุกสนามเลือกตั้งจากผู้สมัครนายกอบต.และสอบต.จากการลงพื้นที่ในทุกภูมิภาคเหนือกลางใต้ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ทุนยังเป็นปัจจัยเครื่องมือชี้ชนะในชัยชนะของผู้สมัคร กกต.กลางและกกต.จังหวัดที่ส่งผู้ตรวจการเลือกตั้งลงพื้นที่ตรวจสอบคงมีคำตอบพื้นฐานไม่พบการทุจริตในการซื้อสิทธิ์ขายเสียงทั้งที่ชาวบ้านร้านตลาดพูดกันให้แซ่ด แต่อย่างน้อยก็เป็นระบบเลือกตั้งท้องถิ่นที่ผูกพันกับชนบทไทยยาวนานมาร่วม 20 ปี น่าสนใจว่าการเลือกตั้งท้องถิ่นขนาดเล็กในระดับรากหญ้าการเมืองใหญ่ระดับชาติยังลงไปจับ เพราะจะเป็นฐานเสียงต่อไปในอนาคตผลการเลือกตั้งที่ออกมาส่วนหนึ่งจะเป็นดัชนีวัดความนิยมในพรรคการเมืองหรือต่อนักการเมืองระดับชาติที่เข้าไปสนับสนุนการท้องถิ่น เหลือท้องถิ่นอีก2แห่งที่ยังไม่ได้เลือกตั้งผู้บริหารและสภาคือการเลือกตั้งผู้ว่าราชการกทมและสมาชิกสภากทมหรือสก.จำนวน55คนที่จะเป็นตัวชี้วัดคะแนนนิยมของพรรคการเมืองสนามใหญ่ด้วยเช่นกัน ซึ่งเวลานี้ว่าที่ผู้สมัครก็ทยอยเปิดตัวเปิดสังกัดแต่รัฐบาลยังไม่ไฟเขียวให้เลือกตั้งโดยไม่มีเหตุผลอธิบายเช่นเดียวกับการเลือกตั้งนายกเมืองพัทยาและสมาชิกสภาเมืองพัทยาจำนวน 24 คนก็ยังไม่มีกำหนดวันเลือกตั้ง คราบใครของคสช.ยังเกาะติดอยู่กับทั้งสององค์กรท้องถิ่นนี้เพราะทั้งผู้บริหารและสภาท้องถิ่นทั้งสองแห่งมาจากการแต่งตั้งของคสช.วันอาทิตย์ที่ 28 พฤศจิกายนนี้ 8 โมงถึง 17 นาฬิกาไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งในหน่วยเลือกตั้งใกล้บ้านที่ท่านมีสิทธิ์ ใช้บัตร2ใบคือ 1 เลือกตั้งนายกอบต. 2 เลือกตั้งสอบต. 1 คนในหมู่บ้านของเราช่วยกันออกแรงผลักดัน จากการศึกษาการกระจายอำนาจดูเหมือนว่าบ้านเราแม้จะมีความก้าวหน้าแต่เดินไปอย่างช้าเกือบ 20 ปีที่มีกฎหมายแผนแม่บทกระจายอำนาจแต่หลายเรื่องหลายประเด็นยังไม่มีการปฏิบัติตามแผนแม่บทรัฐบาลกลางก็ยังหวงอำนาจไม่ยอมถ่ายโอนภารกิจตามแผนแม่บท ผลการพิจารณาศึกษาเรื่องการจัดตั้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นรูปแบบพิเศษของคณะกรรมาธิการวิสามัญศึกษาอุปสรรคและปัญหาของการถ่ายโอนภารกิจให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นได้นำโครงสร้างการจัดตั้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นรูปแบบพิเศษของกรุงเทพและเมืองพัทยาเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นรูปแบบพิเศษมาแล้วมาเป็นต้นแบบ ได้มีการพิจารณาจัดตั้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นรูปแบบพิเศษอื่นๆตามความเหมาะสมอีกหลายแห่งโดยเน้นรูปแบบพิเศษเชิงพื้นที่ครอบคลุมพื้นที่จังหวัดเช่นจังหวัดภูเก็ตการปกครองส่วนท้องถิ่นรูปแบบพิเศษในลักษณะจังหวัดจัดการตนเองเช่นปัตตานียะลานราธิวาสการปกครองส่วนท้องถิ่นรูปแบบพิเศษเชิงพื้นที่ในบางส่วนของจังหวัดเช่น นครเกาะสมุยนครแหลมฉบังนครแม่สอดเมืองทุ่งสงเมืองหัวหิน ที่บอกว่าให้ช่วยกันผลักดันเพราะโดยส่วนตัวเชื่อว่าอนาคตท้องถิ่นคืออนาคตประเทศไทยถ้าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นได้รับการสนับสนุนและส่งเสริมให้เป็นองค์กรที่เข้มแข็งจะเป็นองค์กรแห่งความหวังรัฐบาลกลางจะต้องมีความจริงใจในการกระจายอำนาจไม่ใช่มีนโยบายในการกระจายอำนาจลดอำนาจรัฐเพิ่มอำนาจประชาชนแต่ในทางปฏิบัติกลับทำตรงกันข้ามไม่จริงจังและจริงใจกับท้องถิ่น ยกตัวอย่างว่าถ้ารัฐบาลเห็นความสำคัญของท้องถิ่นให้บทบาทกับท้องถิ่นในการควบคุมการแพร่ระบาดของโควิด จัดสรรงบประมาณผ่านลงไปท้องถิ่น มั่นใจเหลือเกินว่าควบคุมได้นานแล้วเพราะท้องถิ่นเป็นองค์กรที่ใกล้ชิดประชาชนมากที่สุดรู้ปัญหาของท้องถิ่นแต่รัฐบาลกลับให้บทบาทความสำคัญกับหน่วยงานหรือองค์กรที่เป็นตัวแทนจากรัฐบาลกลางเช่นจังหวัดอำเภอเป็นต้น ถามว่าในแต่ละวันผู้ว่าและนายอำเภอจะลงพื้นที่ได้สักกี่แห่งแต่นายกอบต.วันหนึ่งขับรถวนตำบลได้หลายรอบ นายอำเภอผู้ว่าส่วนใหญ่ก็นั่งอยู่ในห้องแอร์บนศาลากลางและที่ว่าการอำเภอก็ขอข้อมูลจากท้องถิ่น หรือไม่ก็ขอจากกำนันผู้ใหญ่บ้านอสม.ภารกิจหลายเรื่องถ้ารัฐบาลมอบให้ท้องถิ่นทำก็ไม่ใช่เรื่องยากแต่รัฐบาลนี้กลับไม่ให้ความสำคัญกับท้องถิ่นหวงอำนาจการถ่ายโอนภารกิจเขียนไว้ในกฎหมายรัฐบาลยังไม่ทำเลย ถามตรงๆว่า2 4 5 ภารกิจที่เขียนไว้ในแผนแม่บทและกำหนดระยะเวลาไว้ด้วยว่าต้องถ่ายโอนให้แล้วเสร็จช่วงปีไหนเวลานี้การถ่ายโอนไปแล้วกี่ภารกิจเหลืออีกกี่ภารกิจที่ยังไม่ถ่ายโอนเพราะเหตุผลอะไร ที่ผ่านมามักอ้างว่าท้องถิ่นไม่มีความพร้อม ซึ่งไม่เป็นความจริง เพราะก่อนถ่ายโอนภารกิจมีการประเมินความพร้อมของท้องถิ่น และส่วนใหญ่ผ่านเกณฑ์ประเมินหมด ร้ายไปกว่านั้น บางภารกิจถ่ายโอนให้ท้องถิ่น แต่ไม่มีโอนงบ ไม่โอนบุคลากร ไม่โอนเครื่องไม้เครื่องมือไปให้ ส่วนตัวอยากให้รัฐบาลที่รู้จักท้องถิ่น ให้ความสำคัญกับท้องถิ่น สนับสนุนท้องถิ่นให้เข้มแข็ง เงินอุดหนุนท้องถิ่นก็ปล่อย วิ่งได้วิ่งเอา ใครเข้าถึงอำนาจท้องถิ่นนั้น ก็จะได้งบมากหน่อย เสนอโครงการก็ผ่าน ท้องถิ่นไหนไม่รู้จักใครในส่วนกลาง เสนอของงบ เสนอโครงการก็ถูกแช่แข็งหมด หรือไม่ก็เรียกค่าหัวคิว จนงานออกมาไร้คุณภาพ ขออนุญาตบ่นไว้สักนิด เห็นคุณเทพไทยเสนพงศ์ออกมาแถลงถึงผลการศึกษาและเสนอจัดตั้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นรูปแบบพิเศษเพิ่มขึ้น ทั้งในเชิงพื้นที่และครอบคลุมทั้งจังหวัด อย่างจังหวัดจัดการตนเองซึ่งครอบคลุมจังหวัดเช่นภูเก็ตเชียงใหม่ สมุทรปราการ น่านปัตตานี พูดกันมากกว่า 15 ปี ก็ยังไม่เห็นเกิดขึ้นเสียที ปัญหาใหญ่อยู่ที่ฝ่ายการเมือง ทั้งไม่เข้าใจและไม่จริงใจต่อการกระจายอำนาจ มีแต่คำพูดสวยหรูเวลาหาเสียงเลือกตั้งเท่านั้น พรรคท้องถิ่นไทยมีนโยบายชัดเจนเรื่องเหล่านี้ก็เป็นเพียงพรรคเล็กไม่มีอำนาจพอในการผลักดันให้เกิดเป็นมรรคเป็นผล ฝากกดไลค์กดแชร์และติดตามให้กับเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ